จะเป็นยังไงถ้าคนเราไม่มีศาสนาในใจนะ ไม่มีศาสนาในการดำเนินชีวิตนะคะ อันดับแรกเราก็จะไม่รู้หรอกว่าการพูดตอแหลกลับไปกลับมากลับกรอกอ่ะ มันผิดนะคะ มันผิดศีลนะคะ แล้วก็การลักขโมย การดื่มเหล้า การอะไรเงี้ย มันผิดศีลทั้งหมดเลย แล้วถ้าคนเราอ่ะไม่มีศีลห้า มันก็จะ จะใช้ชีวิตไปแบบว่า ไม่รู้อะว่าไหนชั่วไหนดีอะ เพราะว่าไม่มีศาสนาในใจ ไม่ทับ ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย ไม่รู้ว่า อืม ไอ้ศาสนาเนี่ยเขาก็เอาไว้แบบว่าดำรงจิตใจให้เราอะทำดี อันนี้เราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีหรือไม่มีจริงนรกสวรรค์นะคะ แต่การมีศาสนาในใจนะคะ ก็คือจะทำให้เราอะรู้จักชั่วดี ให้เราอะยับยั้งชั่งใจในการที่จะทำผิดศีลธรรม อาทิเช่น แบบในการเป็นชู้เป็นกิ๊ก อะไรประมาณเนี้ย ที่เราเนี่ยจะไปคบสามีคนอื่น หรือว่าคบภรรยาคนอื่นนะคะ ไปเป็นชู้เป็นกิ๊กเนี่ยเราจะได้ตัดออกไปนะคะ เพราะในศาสนานะคะ จะบอกว่าการเป็นชู้นะคะ ก็เราก็ต้องไปปีนต้นงิ้วนะคะ การลักขโมยอ่ะ ก็จะโดนตัดมือนะคะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนว่าทำให้เราอ่ะ เป็นคนดีขึ้น เราก็จะไม่ใจร้อน การที่เราไปนั่งสมาธิเราก็ทำให้เราแบบว่าใจเย็นค่ะ แบบว่าใจเย็น ให้เราแบบดีขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีศาสนาค่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ก็จะต้องฆ่ากัน เป็นชู้เป็นกิ๊กกัน แล้วขโมย ปล้นร้านทอง ปล้นธนาคาร อะไรที่เช่นอะไรอีกมากมายหลายอย่าง เพราะเราไม่มีศาสนาไง ก็ทำให้เราแบบทำอะไรก็ได้ จะชั่วจะเลวก็ได้ ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีจริง ทีนี้ล่ะ จะอยู่กันยังไง อืม ลองคิดดูนะคะ